เอาล่ะ ข้อที่ 70 ครับผม ใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วไปดูเนาะ เพราะว่าพื้นฐานจะอยู่ตรงนี้ โอเค อ่ะ มาดูกันกำหนดให้สามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B C เป็น A เล็ก B เล็ก C เล็ก รู้ทันทีเลยถูกปะคลิปที่แล้วเดี๋ยวย้อนไปดูให้เนาะ คลิปที่แล้วพูดไปแล้วถูกปะแบบนี้ รูปมันจะเป็นอย่างนี้ A ใหญ่ อุ้ย A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ ถูกปะตรงข้ามมุม A เป็น A เล็ก ตรงข้ามมุม B เป็น B เล็ก ตรงข้ามมุม C เป็น C เล็ก คือรูปแบบนี้ โอเค แล้วก็สูตรให้ไปแล้วแบบนี้เนาะ โอเค ให้ไป 2 สูตรก็ย้อนไปดูเนาะ สูตรที่เป็นด้านกับสูตรที่เป็นมุม สูตรที่เป็นมุมก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือย้ายข้างปกติ โอเคเนาะ โอเคเนาะ อ่ะ ทำไงต่อ จงหา C ก็คือหามุม C ถูกปะหามุม C เราก็ตั้งสูตรมุม C เลยครับ เรา cos อะไร cos C เท่ากับอีก 2 ด้านกำลังสอง ถูกปะรวมกันแล้วก็ลบด้วยด้านตัวมันเอง แล้วก็หารด้วยไอ้สองด้านน่ะก็คือ 2 อะไรครับ A B ถูกไหม ได้สูตรนี้ออกมาปึ๊บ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 ปัญหาคือไอ้ตัวเนี้ยครับ keyword ที่เขาให้มาเนี่ยทำไงต่อ A บวก B บวก C A บวก B ลบ C เท่ากับ 3AB ถ้าน้องบอกว่าโอ้พี่จะไปยากอะไรก็กระจายเข้าไปกระจายเข้าไปกระจายเข้าไปแล้วก็จัดรูปกระจายเข้าไปกระจายเข้าไปกระจายเข้าไป C กระจายเข้าไปโอ้โหเป็นไง หน้ามืดถูกไหมหน้ามืดเลย ทีนี้ถ้าเรา sense ดีๆหน่อยหรือว่าเราทำโจทย์มาพอสมควรเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยพี่มันแบ่งเป็นแบบนี้ได้นี่ ดูนะ พี่แบ่งออกเป็นปีกกาย่อยแบบนี้ ปีกกาย่อยแบบนี้พอพี่เห็น a บวก b เนี่ยมันเหมือนกัน พี่ก็จะได้เป็นหน้าบวกหลัง คูณด้วยหน้าลบหลังนี่ไงโอเคป่ะ สูตรหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็จะได้เป็นอะไรครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเอง หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังโอเค เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือหน้าก็คือ a บวก b ถูกปะกำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองก็คือ c กำลังสองแบบนี้ เท่ากับ 3ab โอเคปะเออ เป็นไง เป็นไง แต่ว่าพี่ไม่ต้องการ 3ab ครับ พี่ต้องการอะไร พี่ต้องการกี่ ab 2ab เพราะฉะนั้นพี่จะทำยังไงให้มันเหลือ 2ab ให้ได้ ทำไงดี ทำไงดีครับ ลองจัดรูปก่อนไหมลองพี่ลองกระจายตัวนี้ก่อน ให้ตัวเนี้ยดูซิ เฮ้ยทำยังไงดี มันถึงจะเป็นตัวนี้ ลองกระจายดูครับ หน้าบวกหลังกำลังสองสูตรคืออะไร ทวนสูตร หน้าบวกหลังกำลังสองก็คือ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็จะได้เป็นอะไรครับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองลบ c กำลังสองเท่ากับ 3ab โอเค ตัวนี้มันย้ายมาลบกันพอดีก็เลยเหลือแค่ ab เดียว ใช่ปะก็จะเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ c กำลังสองนั่นเอง โอเคปะโอเคปะ ทำไงต่อ เหมือนเดิมเราต้องการเป็นเท่าไหร่ครับ กี่ ab เป็นกี่ ab เราต้องการ 2ab ถูกปะก็ใส่เข้าไปเลยครับ 2ab ใส่อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ คูณเข้าก็ต้องหารออก เพราะว่ามันจะได้เป็น 1 เท่ากัน แล้วพี่ก็จะย้ายไอตัว 2ab เนี่ยลงมาหาร เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ c กำลังสองแล้วก็หารด้วยอะไร หารด้วย 2ab ฝั่งขวาก็จะได้เหลือแค่1ส่วน2นั่นเอง โอเคปะ และ a บวก a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ c กำลังสองหาร 2ab ก็คือนี่ไง ก็คือ cos อะไร cos c นั่นเอง เพราะฉะนั้น cos c เนี่ยเท่ากับ1ส่วน2เห็นปะ จบค่อยๆไล่ไป โจทย์หามุม c เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วครับ มุม c ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 60 องศานั่นเอง ก็จบข้อนี้ ข้อนี้จะเป็นการเอาสูตรข้อ 69 เนี่ยมาประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่ง ไปรวมกับพวกสมการพหุนามถูกปะก็คือพวกเนี่ยสูตรต่างๆเนี่ย แก้ให้ได้ โอเคป่ะ โอเคป่ะ ก็จบกันไปข้อ 70 ครับผม กับ Laws of sin แล้วก็ Laws of cos เนาะ Laws of sin จะมีอีกสูตรหนึ่งเนาะ โอเคป่ะ โอเคป่ะ เรียบร้อย สามเหลี่ยมที่ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากก็ให้นึกถึงสูตรพวกนี้นั่นเอง Laws of sin จะเป็นอะไร sin A หาร A เล็ก sin B หาร B เล็กก็ว่ากันไป เดี๋ยวไปดูกันตรงนู้นอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะ เดี๋ยวลองดูข้อตั้งแต่ 71 ถึง 100 กับซีรีส์ตะลุยโจทย์คณิตม.ปลายจะเป็นเรื่องอะไรจะเอาข้อสอบมาอัปเดตให้แล้วกันเนาะก็ประมาณนี้เนาะใครอยากได้เอกสารก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาทาง inbox ทางเพจ Facebook ได้เลย โอเค คลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ